สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมปุ้ย SamakLens นะครับ ก็ครั้งนี้เป็นฟินไปดิอีกหนึ่ง EP ซึ่ง ครั้งนี้ถือว่าเป็น EP Special แล้วกันนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เดินทางอยู่ในประเทศไทยนะ ครั้งนี้ฟินไปดิจะเดินทางไปที่ประเทศลาวนั่นเองนะครับ แล้วก็ วันนี้ตอนนี้ผมมาอยู่ที่สถานีรถไฟจังหวัดหนองคายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จริงๆเดินทางตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ก็คือนั่งรถไฟที่หัวลำโพงเมื่อคืนเนี่ยช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่ม แล้วก็มาถึงที่จังหวัดหนองคายเนี่ยก็ประมาณ 6:30 นะครับ 6 โมงเช้า ก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ตรงเวลาเป๊ะๆเลยนะครับสำหรับการเดินทางด้วยรถไฟครั้งนี้นะครับ แล้วก็ Yamaha Finn ผมก็ขึ้นรถไฟมาเช่นกัน แต่ว่าขึ้นมาอีกขบวนหนึ่งแล้วก็กำหนดการเนี่ยจากที่ถามเจ้าหน้าที่น่าจะมาถึงที่หนองคายเนี่ยประมาณ 8:30 ซึ่งก็น่าจะอีกสักพักหนึ่งสำหรับการนั่งรถไฟครั้งนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามีความแตกต่างกับทริปที่นั่งจากที่ยะลามานะ เพราะว่าขบวนรถไฟเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นขบวนรถไฟที่ค่อนข้างใหม่ แล้วก็ลักษณะเก้าอี้เตียงนอนที่ผมได้นอนเนี่ยค่อนข้างดีเลย รอบนี้ถือว่าเป็นรถไฟที่ดีแล้วก็ ตรงเวลาด้วยนะครับผมรวมไปถึง ห้องน้ำสภาพอะไรต่างๆเนี่ยขบวนที่ขึ้นมาที่จังหวัดหนองคายเนี่ยถือว่าแบบเฮ้ยสภาพดีนะไม่เหมือนกับที่เคยนั่งที่ตอนที่ยะลาแล้วก็กลับมากรุงเทพนะครับ เหมือนแบบมันคนละรูปแบบกันเลยนะสำหรับค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยรถไฟครั้งนี้ก็เรียกได้ว่าค่าใช้จ่ายเท่ากันนะครับกับที่เคยเดินทางจากยะลาขึ้นมากรุงเทพค่าตั๋วของคนเนี่ยก็อยู่ประมาณ900กว่าบาท แล้วก็ค่า motorcycle ที่ บรรทุกขึ้นมาเป็นสัมภาระเนี่ยก็ประมาณ800กว่าบาทนะครับผมค่าใช้จ่ายใกล้เคียงกันกับตอนที่นั่งจากยะลากับกรุงเทพครับ ตอนนี้ผมก็มานั่งรอนะครับ นั่งรอที่จะเตรียมรับ motorcycle Yamaha Finn อ่ะเพราะว่าน่าจะใกล้แล้วอีกสักพักหนึ่งครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศสถานีรถไฟที่จังหวัดหนองคาย ซึ่งตอนนี้ค่อนข้างเงียบนะ เพราะว่าขบวนหลักที่ผมลงเนี่ยเขาเดินทางไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็โอเคสำหรับครั้งนี้ฟินไปดิ ถือว่าเป็น EP Special นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวการเดินทางข้ามแดนไปที่ประเทศลาวจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็บรรยากาศต่างๆ สถานที่เนี่ยจริงๆผม คือผมไปเนี่ยวันนี้มันก็จะมีหลายคันประมาณ10กว่าคันนะก็จะไปกันเป็นกรุ๊ปแล้วก็มีบริษัททัวร์แล้วก็เขาจะมีการจัดการเรื่องเอกสารให้เรียบร้อยหมดแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวผมรอ motorcycle มาส่งแล้วก็เดี๋ยวจัดการเรื่องรถเสร็จก็จะเตรียมตัวข้ามแดนกันนะครับเดี๋ยวติดตามบรรยากาศการเดินทางของฟินไปดิ EP นี้นะครับกับประเทศลาวสปป.ลาวนั่นเองนะครับผม โอเคครับก็มาถึงที่เรียบร้อยตรงเวลานะเห็นเขาบอก 8:30 ก็มาถึงตรงเวลาเลย รอบนี้รถไฟนี่ รู้สึกว่าตรงเวลาหมดเลยนะ ครั้งที่แล้วตอนที่ยะลานี่คือแบบโอ้โห late ไม่รู้จะ late ยังไงเลย ก็เดี๋ยวเราไปจุดตรงที่เติมน้ำมัน แล้วก็ไปจุดรวมพลอีกทีหนึ่งครับผมตอนนี้เรามาเข็นเองนะเมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาแนะนำว่าให้มาเข็นเองถ้าให้เจ้าหน้าที่เข็นให้ก็จะมีค่าเข็น60 บาท ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องมาเติมน้ำมันก่อนนะครับ เพื่อให้มันชัวร์เพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ย น้ำมันค่อนข้างขาดแคลนนะครับที่ประเทศลาว ผมมีถังสำรองมา3 ลิตรแต่ว่ามันน่าจะเติมได้ประมาณ 2.5 ลิตรนะครับเผื่ออากาศด้วยอันนี้ถังนี้เพิ่งซื้อมาเลย500 กว่าบาท แล้วก็ Yamaha Finn เนี่ยเติมเต็มๆได้ประมาณ4 ลิตรซึ่ง ระยะทางในการเดินทางวันนี้ก็น่าจะไม่เกิน200 โล คิดว่าน่าจะพอแหละครับกับถังน้ำมันสำรองแล้วก็ทางที่เราเดินทางนี่มีรถ service ไปด้วย เดี๋ยวเราจัดการตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนเลย
ทางนี้น่ารักดีเนาะซื้อมาจากไหนเนี่ย
ซื้อมาจากร้านช่างในกรุงเทพ
เท่าไหร่เนี่ย
500 กว่าบาท
เหรอเออ
มันไม่ใหญ่แล้วมันเป็นเหล็กไงมัน
น่ารักดี
ไม่บวม
พอไหมครับ
โอเคประมาณนี้แหละ
พอเนาะผมกลัวมันล้น
เพราะมันต้องเหลืออากาศไว้นิดนึง
พาไปไหนครับเนี่ย
ไปลาวครับข้าม
อ๋อ
ไปกันในกรุ๊ป
ไปเที่ยวเนี่ยเหรอครับ
ไปเที่ยวครับรู้สึกฝั่งนู้นนี่ปั๊มตรงเวียงจันทร์มัน
ใช่ไหม
คนจะเยอะฮะ ก็เลยเติมตรงนี้ไปก่อนโอเคครับเติมน้ำมันเรียบร้อยเติมไปทั้งหมด5 ลิตร230 บาท ในนี้ประมาณ 2.3 ลิตรนะครับแล้วก็ในฟินเนี่ยเต็มถังเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเดินทางไปที่หน้าด่านเพื่อจัดการเรื่องเอกสารวันนี้ตามแผนเนี่ยจริงๆต้องไปช้ากว่านี้นะนี่เลทมาแล้วเพราะว่า มีคนในกลุ่มเนี่ยมีปัญหาเรื่องเอกสารนิดนึง ด่านพรมแดนหนองคายครับ อันนี้จะเป็นสมาชิกที่ร่วมเดินทางกันนะครับวันนี้ มีหลากหลายรุ่นนะ มีทั้งเวฟมังกี้ X Max N Max ก็มีนะครับ ที่ตรวจเช็คเอกสารแล้วก็ตรวจรถเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะ มุ่งหน้าสู่ด่านพรมแดนฝั่งลาวแล้วนะครับก็ทยอยกันออกไปนะครับผม นี่ Yamaha T7 ก็มานะ พี่แบงค์นั่นเอง โอ้โห ไม่รู้ว่าจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบนะรถใหญ่นะ นะตอนนี้ก็กำลังจะข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ โอ้โหแอบตื่นเต้นเล็กน้อยนะครั้งแรกในชีวิตที่ จะไปที่ประเทศลาวนะครับแล้วก็ไปด้วยการขี่ motorcycle ด้วยนะครับ อันนี้ที่มาด้วยกันนี่ Yamaha Spark 135 นะตัวเก่า มีขนถังน้ำมันมาถังเบ้อเร่อเลยนะ ตรงนี้เดี๋ยวมีถ่ายรูปกันนิดหน่อยนะครับ ซึ่งช่างภาพเนี่ยเขาไปดักรอข้างหน้าแล้วโหแม่น้ำค่อนข้างกว้างนะตอนนี้ถ้าสังเกตป้ายบิลบอร์ดป้ายโฆษณาเนี่ย ก็จะเป็นป้ายที่เป็นแบบภาษาลาวแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่ฝั่งลาวเนี่ยถนนจะขับคนละเลนกับเรานะจะสลับกัน บ้านเรานี่ขับซ้ายใช่ไหมครับ ที่ลาวนี่ขับขวา แต่ถ้าเป็นรถยนต์ก็ง่ายๆพวงมาลัยคนละฝั่งรถยนต์เขาที่ลาวพวงมาลัยซ้าย บ้านเราพวงมาลัยขวา ดูครับป้ายโฆษณานี่คูโบต้าเป็นภาษาลาวแล้วตรงนี้ ภาษาลาวเท่าที่ผมดูในบางคำมันก็พอจะอ่านออกนะ ตัวอักษรมีความคล้ายคลึงกันกับ ภาษาไทยนะครับมาถึงฝั่งนี้ก็ต้องทำเอกสารอีกครับมีการตรวจสอบรถที่จะเข้าไป ตรงบริเวณพรมแดนตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับเมื่อสักครู่ผมไปแลกเงินมานะครับผมก็เอาเงินบาทไปแลกเป็นเงินกีบเรียบร้อยก็คือแลกไป 3,000 บาทได้เป็นเงินกีบมาเนี่ย1,515,000 กีบก็แลกเผื่อไว้ปัญหาคือถ้าใช้ไม่หมดเนี่ยโอกาสหาที่แลกคืนค่อนข้างลำบากเพราะว่าที่เนี่ยเงินกีบเนี่ยแลกเป็นเงินบาทเขาไม่ค่อยรับนะ ก็แล้วก็อีกอย่างนึง วันที่เรากลับมาตรงนี้น่าจะเย็นค่ำแล้วอาจจะไม่ทันแต่ก็คิดว่าจะใช้ให้หมดนะครับไหนๆแลกมาแล้ว แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ซื้อซิมการ์ดไปด้วยนะครับสำหรับเล่นอินเทอร์เน็ตซิมการ์ดอยู่ราคา100 บาท
เอาล้วนๆเลย
ซิมการ์ด100 บาทเนี่ยเล่นเน็ตได้5 กิกนะครับก็คิดว่าน่าจะพอแหละเล่นแบบทั่วๆไปโซเชียลทั่วไปครับ เดี๋ยวจากตรงนี้ไปก็รอเรื่องข้ามแดนเรื่องเอกสารน่าจะเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะ ตอนนี้ คือฟ้าเปิดโอเคมันเป็นเรื่องที่ดีฟ้าเปิดอย่างน้อยเราขี่ไม่เจอฝนแต่ว่าก็แลกมาด้วยกับอากาศที่ร้อนอบอ้าวแล้วก็ลมไม่ค่อยมีด้วยวันนี้ ฝั่งไทยฝั่งลาวนี่อากาศผมว่าเหมือนกันอะไม่ต่างกันมาก
จริงๆแล้วฟ้าอย่างเงี้ย ฟ้าอย่างเงี้ยนะ
หนักใช่ไหม
หันไปดูฟ้าอย่างเงี้ยนะ
อ่าฮะ
บทมันจะมานะมันจะมาแบบตูมเดียวเลย
อ๋อ
ระวังให้ดีเปลี่ยนชุดยังไม่ทันเลย
ถือว่าเป็นคอนเทนต์แล้วกันนะพี่นะ
<laughs>
ฮะ โอเคหลังจากนี้ก็รอครับเดี๋ยวรอข้ามไปฝั่งนู้นนะครับผม โอเคครับในที่สุดก็ได้ข้ามมาสักทีนะครับ คือตอนนี้เลทไปมากแล้วเกือบบ่ายโมงแล้วนะครับ เพราะว่ามีสมาชิกในกลุ่มหนึ่งคนเอกสารไม่พร้อมนะครับ ทำให้ทุกคนเลยต้องรอ สมาชิกคนนั้นนะครับ ซึ่งโอ้โหตอนนี้เลทไปครึ่งวันเราหมดไปครึ่งวันกับการรอการจัดทำเอกสารนะครับ ก็ใครจะมานะแนะนำว่า จัดการตัวเองเตรียมเอกสารให้เรียบร้อยนะไม่งั้นมันเสียเวลาทั้งวันเลยวันนี้นะครับ ก็จุดหมายหลังจากนี้คงต้องหาร้านข้าวก่อนนะครับ เพราะว่าทำอะไรได้มากกว่านี้ไม่ได้ว่าทุกคนเนี่ยยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงกันเลย แล้วก็ตอนนี้เราขับมาแล้วฝั่งลาวแล้วก็จะสังเกตได้ว่าเราจะต้องวิ่งชิดขวานะครับ เราวิ่งชิดขวาเพราะว่าถนนจะเป็นคนละเลนกับบ้านเรานะครับจะใช้งานคนละฝั่งกับบ้านเรา นี่เจอปั๊มน้ำมันนะครับแต่ปั๊มปิดนะครับ นี่ปั๊มแรกเจอปั๊มแรกก็ปิดเลย แล้วก็เมื่อสักครู่นี้มีพี่คนลาวที่อยู่ฝั่งนี้ครับเขาบอกว่า ในตัวเมืองโดยเฉพาะเวียงจันทร์เนี่ยน้ำมันขาดแคลนมากการหาที่เติมน้ำมันเนี่ยเป็นอะไรที่ลำบากมากตอนนี้นะครับอันนี้คือแถว รถที่รอเข้าไปเติมน้ำมันที่ปั๊มนะครับ โอ้โหแถวยาวเป็นกิโลอ่ะ แล้วดูเป็นรถแบบ โหรถบรรทุกรถ10 ล้อเยอะมากโหแล้วมันจะได้เติมกันตอนกี่โมงวะเนี่ย น้ำมันขาดแคลนจริงๆครับที่ประเทศลาวโหเป็นอะไรที่ลำบากมากอ่ะกว่าจะได้เติมน้ำมันอ่ะ ดูครับรถยาวเข้าไปด้านในเลยอ่ะ เนี่ยต้องมายืนรอกันข้างนอกเต็มเลยอ่ะเห็นแล้วเหนื่อยแทนนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปั๊มนะครับ ที่รถรอเข้าไปเติมน้ำมัน เยอะมาก โอ้โหดูครับปั๊มปตท. คือที่ลาวเนี่ยเขานำเข้าน้ำมันจากบ้านเราเยอะมากนะฮะ ก็ผมขี่มาวันนี้ก็เจอปั๊มปตท.ไป 2-3 ปตท.แล้ว ซึ่งส่วนใหญ่อะปั๊มจะปิดนะแล้วก็ปั๊มที่เปิดแล้วมีน้ำมันเนี่ย สภาพก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ รถเข้าคิวยาวมาก โอ้โห ค่อนข้างวิกฤตนะครับดูแล้ว เราก็แอบหวั่นๆว่าของเราเวลาน้ำมันหมดเนี่ยเวลาจะหาที่เติมจะลำบากแค่ไหนไม่แน่ใจเลยเนี่ย แล้วก็ ส่วนใหญ่มีสำรองกันมาทุกคนครับแล้วก็คิดว่าถ้าออกไปนอกเมืองแล้วอ่ะปั๊มอาจจะรถอาจจะไม่เยอะเท่านี้นะครับเพราะอยู่ในเมืองตอนนี้มัน รถมันค่อนข้างเยอะครับผม ถนนหนทางก็ ต้องบอกว่าขับ ยากพอสมควรนะครับ เหมือนหลายๆจุดเนี่ยเขายังปรับปรุงถนนอยู่มีการซ่อมถนนอยู่ แล้วก็ถนนส่วนใหญ่ลักษณะจะเป็นคอนกรีต จะไม่ใช่เป็นยางมะตอยนะครับ ซึ่งทางที่ผ่านมาเนี่ยหลุมค่อนข้างเยอะ บางหลุมนี่ดูยากด้วยมองยาก ก็ต้องค่อยๆไปก็ดูกันให้ดี ทางค่อนข้างทุลักทุเลนะครับ คือเขาปรับปรุงถนนตลอดเส้นเลยเส้นที่เรามาเนี่ย เหมือนจะเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนี้ไปตลอดทางครับ นะครับ motorcycle เป็นร้อยคันน่ะรอเติมอ่ะ โอ้โห อีกหนึ่งปั๊มนะครับ โอ้น้ำมันหายากจริงๆนี่ขนาดออกมาชานเมืองแล้วนะ รถยังต่อแถวกันยาวออกมาข้างนอกแบบนี้ทริปนี้น่าจะไม่ง่ายแล้วผมดูแล้วแบบ พวกเราน่าจะหาเติมกันลำบากเหมือนกันเนี่ย ตรงนี้เป็น ดินเป็นหิน ตลอดทางเลย ไม่แน่ใจว่า จะอีกไกลหรือเปล่านะทางแบบนี้ โอ้โห จากจุดนี้จะไปตรงที่เราพักเนี่ยน่าจะประมาณอีก60 โลนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่เนี่ยมีจอดแวะ เอาน้ำมันสำรองเติมเข้าไปหน่อย เผื่อไว้ กลัวเดี๋ยวมันจะไม่ถึงเพราะว่า น่าจะไม่มีปั๊มให้เติมแล้วครับ ตอนนี้ประมาณ 6:20 แล้วครับ เรายังไม่ถึงจุดหมายเลย จุดหมายของเราวันนี้ก็คือวังเวียงนะครับ ที่พักเราจะอยู่ที่วังเวียง แล้วก็วันนี้ที่ล่าช้าเนี่ยด้วยหลายเหตุผลนะแล้วก็ เส้นทางที่มา ก็เป็นลักษณะ เป็นทางในเขาคดเคี้ยว แล้วก็หลายๆช่วงมีการทำถนนนะครับ ทำให้เวลาเนี่ยมันใช้ไปค่อนข้างมากกับการเดินทางวันนี้นะครับ แน่นอนวันนี้ถึงที่พักเนี่ย มืดค่ำแน่นอนนะครับ ก็ เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าที่พักจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับทริปนี้กับการนอนวันแรกใน ประเทศลาวนะครับที่วังเวียง ครับที่พัก โรงแรมริเวอร์วิว โอ้โหติดริมแม่น้ำบรรยากาศดีมาก นะฮะ ตอนนี้เวลา 6:53 เกือบทุ่มหนึ่ง ก็ ถึงจนได้ เอาละฮะวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 18 นะครับ เช้าวันแรกที่เราอยู่ที่สปป.ลาวนั่นเองนะครับ เมื่อวานเนี่ยเดินทางตั้งแต่ที่บริเวณด่านพรมแดนอ่ะก็ออกมาก็น่าจะแบบประมาณบ่ายโมงแล้วจุดแรกที่เราไปก็เราไปกินข้าวก่อนเลย ไปกินแบบเป็นร้านเขาเรียกเป็นเฝอครับผมก็รสชาติใช้ได้นะ หลังจากกินข้าวเสร็จใช่ไหมครับ ก็มุ่งหน้าจุดหมายปลายทางก็คือที่วังเวียงนะครับ ที่เราจะมาพักกันก็คือที่นี่แหละครับวังเวียง ระยะทางจากด่านพรมแดนเนี่ยมาที่วังเวียงก็ประมาณ 193 โล ถ้าเอาเป๊ะๆนะก็ตีไป 200 โลครับ ซึ่งเส้นทางที่เดินทางเมื่อวานเนี่ยต้องบอกว่าถนนเนี่ยมีทุกรูปแบบเลยนะครับ มีตั้งแต่ที่เป็นคอนกรีตปกตินะครับ เดินทางปกติเลย แล้วก็มีถนนที่ช่วงหลาย ๆ ช่วงที่เขากำลังทำถนนกันกำลังปรับปรุงถนน แล้วก็มีทั้งหิน มีทั้งดิน มีทั้งหลุมนะครับ ที่เราเจอแล้วก็ในการขับขี่เนี่ยต้องระมัดระวังมีแบบว่าบางครั้งเราเจอแบบเป็นวัวอยู่กลางถนนก็มีนะ เส้นทางที่สปป.ลาวเนี่ยครับที่เราเดินทางมานะครับ แล้วก็บรรยากาศที่อย่างหลาย ๆ คนเห็นนะครับ ว่าในลาวช่วงนี้น้ำมันมันค่อนข้างขาดแคลนนะครับ ก็ ผมขับผ่านมาเนี่ยเจอปตท.ประมาณ 3 ปั๊ม ทั้ง 3 ปั๊มเนี่ยรถต่อคิวยาวหมดทั้ง 3 ปั๊มเลยนะครับ ส่วนปั๊มอื่น ๆที่ผ่านมาส่วนใหญ่ก็คือจะปิดหมดเลย เพราะว่าไม่มีน้ำมันบริการนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้น้ำมันในลาวเนี่ยต้องบอกว่าขาดแคลนจริง ๆ นะ พอได้มาสัมผัสกับตัวเองเนี่ยรู้เลยว่าเป็นความยากลำบากมากนะครับสำหรับการที่จะเติมน้ำมันรถ1คัน จากข้อมูลที่ถามเนี่ยหลาย ๆ ครั้งอาจจะต้องไปจองไปรอคิวกันตั้งแต่เช้ามืดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อย่างสำหรับ Yamaha Finn ผมเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเติมมาก่อนมาเนี่ยมันเต็มถังมาแล้วนะครับ แล้วก็มีถังสำรอง 3 ลิตรอย่างที่เห็นไปเมื่อวาน ก็ถังสำรองตอนนี้ผมเติมกลับมาเต็มหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เหลือน้ำมันในถังเนี่ยเต็มๆแค่นั้นเอง แล้วก็ตัวถังน้ำมันสำรองเนี่ยไม่มีน้ำมันแล้วนะครับ ก็เลยมีทางไกด์เนี่ยเขาวันนี้เขาก็เตรียมน้ำมันให้ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้ระยะทางเนี่ยประมาณ 250 โล จุดหมายปลายทางของวันนี้เราจะไปที่หลวงพระบางนะครับ ก็คิดว่าน่าจะพอนะครับผม ก็เมื่อวานพอเราเดินทางมาเนี่ยผ่านเส้นทางที่ค่อนข้างยากลำบากนะ หลาย ๆ เส้นทางเนี่ยก็ต้องระวังด้วยนะครับ ถนนเนี่ยเราจะต้องขับชิดขวา เพราะฉะนั้นหลายครั้งเนี่ยผมเองก็เผลอตัวนะ เผลอบางทีขับไปเรื่อยๆเนี่ยพอเข้าโค้งเนี่ยอยู่ดีไปชิดซ้ายเฉยเลย แล้วก็จะมีรถบรรทุกหรือว่ารถ10 ล้อเนี่ยวิ่งสวนมาอันนี้ต้องปรับตัวเลย ซึ่งคิดว่าวันนี้น่าต้องระวังให้มากขึ้นนะฮะ พอเรามาถึงที่พักเนี่ยก็เรียกได้ว่าโอ้โหประมาณเกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะ พอถึงที่พักเกือบทุ่มหนึ่งเนี่ยก็มากินข้าวเสร็จแล้วก็ฝนตกลมแรงเลยนะครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรหลังจากนั้นก็กินข้าวเข้าที่พักแล้วก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเลย จนมาเช้าวันนี้ก็มานั่งพูดคุยสรุปเรื่องราวเมื่อวานให้ฟังนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็โอเคครับ จุดหมายแรกเท่าที่มีข้อมูลวันนี้ก็คือเราจะไปที่บูรากูลไปเล่นน้ำอะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะแล้วก็ไปจบกันที่หลวงพระบางนะครับ จุดหมายวันนี้แล้วก็ได้ข่าวว่าเส้นทางเนี่ยค่อนข้างยากลำบากนะครับพี่โอบอกว่าเมื่อวานเนี่ยแค่แบบออเดิร์ฟนะครับวันนี้ของจริงแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นของจริงยิ่งกว่านั้นอีกนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าเส้นทางการเดินทางครั้งนี้จะเป็นยังไงนะครับกับ ที่สปป.ลาวครั้งนี้นะฮะและด้านหลังผมนี่คือบรรยากาศยามเช้านะครับของที่พักที่เราพักกันเมื่อคืนนะครับนี่คือ River View Resort สักอย่างหนึ่งนี่แหละครับและด้านหลังผมเป็นแม่น้ำซองนะครับก็จะเป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านหน้าที่พักของเราเลย คือบรรยากาศที่พักเราเนี่ยมองออกมาก็จะเห็นแม่น้ำนะครับแล้วก็ไกลๆด้านหลังนี่จะเป็นทิวเขา ซึ่งเช้านี้เนี่ยก็จะมีหมอกลงบรรยากาศสวยงามมากนะครับเมื่อกี้ผมเอาโดรนขึ้นบินเก็บบรรยากาศเนี่ยก็จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามของที่พักเราเนี่ยก็จะมีแบบมีบอลลูนด้วยนะเขามีแบบกิจกรรมที่เป็นลักษณะแบบเอาบอลลูนขึ้นนะครับผมก็ทิวเขาที่รอบที่พักเราเนี่ยถือว่าสวยนะเพราะว่าวันนี้เช้านี้คือหมอกมันลงต่ำมากนะครับอย่างที่เห็นแล้วก็หมอกมันปกคลุมทิวเขาไปเลยนะครับซึ่งถือว่าบรรยากาศสวยมากแล้วก็ลักษณะของภูเขาเนี่ยก็แตกต่างจากบ้านเรานะเขาที่นี่จะเป็นลักษณะเขาที่มันซ้อนๆกันผมว่าสวยแปลกตาเลยนะครับจริงๆถ้าเทียบกับภาคเหนือหรือภาคใต้บ้านเราเนี่ยที่ไปมาเนี่ยก็ต่างกันแล้วนะแต่พอมาที่สปป.ลาวเนี่ย ลักษณะภูเขาก็เป็นอีกแบบหนึ่งธรรมชาติข้างทางอะไรก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับถือว่าสวยงามเลยนะครับผมก็เดี๋ยวหลังจากนี้ครับเก็บของเตรียมตัวแล้วก็เดินทางไปต่อนะครับกับวันที่2ของสปป.ลาวนะครับกับฟินไปดิ EP นี้นะครับซึ่งเมื่อวานที่ผมเปิดรายการมาเนี่ยลืมบอกเลยนี่คือฟินไปดิ EP 7 นั่นเองนะครับต่อจากที่เราไปเบตงมาครั้งที่แล้วนะครับครั้งนี้ก็ถือว่าออกนอกเส้นทางไม่ใช่ออกนอกเส้นทางนี่ถือว่าเป็นการออกนอกประเทศนะครับสำหรับฟินไปดิครั้งนี้นะฮะแล้วเดี๋ยววันนี้เดินทางกันต่อบรรยากาศจะเป็นยังไงสภาพถนนแล้วก็วันนี้น่าจะเจอฝนแน่นอนครับจะทุลักทุเลแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันต่อครับผม ไปแล้วครับการเดินทางวันที่2ของเรานะครับ จุดหมายแรกเราคือบูรากูลนะครับ ก็ที่บูรากูลนี่เองเขาบอกว่าใครจะเล่นน้ำก็เล่นน้ำได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ากันที่นั่นด้วยนะฮะ เพราะว่าที่โรงแรมเนี่ยไม่มีข้าวเช้านั่นเองนะครับ ครับก็วันนี้จุดหมายแรกที่มาถึงก็เป็นที่บูรากูลนะครับ ซึ่ง ขี่จากที่พักมาเมื่อกี้ตรงริเวอร์วิวของไม่ไกลประมาณ 7-8 โลนะครับแล้วก็มาถึงที่บูรากูล บูรากูลที่นี่เนี่ยถ้าจะพูดง่ายๆก็คือคล้ายๆแบบวังตะไคร้นครนายกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นสถานที่ที่แบบว่ามีให้เล่นน้ำนะครับด้านหลังแล้วก็ มันโอบล้อมไปด้วยภูเขาซึ่งวันนี้บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับนี่ฮะบรรยากาศด้านในก็จะมีโต๊ะนะครับนั่งกินข้าวกันตรงนี้แล้วก็น้ำตรงนี้น่าจะเป็นน้ำที่เป็นน้ำลงมาจากภูเขานะครับน้ำนี่ใสเหมือนกันนะนี่เห็นปลาเลยครับ สีของน้ำค่อนข้างสวย แล้วก็ตรงนี้จะมีต้นไม้ที่สามารถเดินขึ้นไปแล้วก็โดดลงมาได้นะครับ ก็มีพี่ ที่มาด้วยกันเนี่ย ลงไปเล่นแล้วเรียบร้อยนะคล้ายๆบรรยากาศน้ำตกบ้านเราเหมือนกัน ก็ถือว่าชิลๆครับ ใครที่มาตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดพัก มาเล่นน้ำมาอะไรเงี้ยก่อนเดินทางต่อในวันนี้นะครับผม
เราเจอพี่ชายเราโดยบังเอิญ <laughs> โอมจากโมโตโมเมนต์นะโอ้
มากินกาแฟกาแฟ
นี่ ฮะ
กาแฟกัน
เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปข้างในต่อไม่เป็นไรได้เจอแล้วนี่มาจากไทยนะโอ้ยทุกคนแล้วนี่คือแก๊งรถเล็กอ่ะ present หน่อย
สวัสดีครับโมโตโมเมนต์ครับแล้วก็พาเพื่อนๆมาอีกหลายช่องเลยมาเที่ยว ลาวหลวงพระบางวังเวียง
แล้วนี่คือรถเล็กนะทุกคนเพราะปกติเนี่ยรถใหญ่เนี่ยรถเล็กเนี่ยเข้าไม่ได้นะถ้าจะเข้าได้เนี่ยต้องมาแบบทัวร์ซึ่งยุ่งยากเนี่ยฮะพี่โอมก็เป็นคนที่พารถเล็กเข้ามาในวังเวียงในลาวนะมาเที่ยว ไว้ลองติดตามดูเดี๋ยวแปะให้นะเดี๋ยวไว้เราชมนะทุกคนบอลพาเที่ยวเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะจะเนี่ยโคเวนโกแล้วก็โคเวนก่อนนะ <laughs> ใครไงแล้วกับตูไทยนะเดี๋ยวอยากจะไปจีนมากเลยฮะทุกคนนี่เขาตั้งกลุ่มกันไปตั้งแต่ปีที่แล้วก็ยังไม่ได้ไปเลยเดี๋ยวดูถ้าจีนเปิดประสานงานนะได้ไปด้วยตามนั้นทุกคนครับโชคดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โชคดีครับทักทายพอเป็นพิธีนะจะได้ไม่เสียเวลา
โอ้ยสำหรับเส้นทางวันนี้ต้องบอกว่า เหนื่อยครับ ทุลักทุเลมาก โหดๆเลยถนนนี่ หลุมเยอะมากครับ เหมือนทางมันสลับกันอะทางดีสลับทางหลุม แล้วก็มี10 ล้อวิ่งเส้นนี้ตลอดนะครับเจอตลอดทาง ผมว่านี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เส้นทางมันค่อนข้างจะ เป็นหลุมเป็นบ่อเยอะนะครับ10 ล้อที่ประเทศลาวนี่คันใหญ่มาก เป็นเหมือนรถพ่วงซะส่วนใหญ่อะคือแบบ คันใหญ่มากครับ โอ้โหดูข้างหน้าครับ ไม่รู้จะไปลายไหนเลย คือถ้าผมอยู่ที่ลาวเนี่ยผมบอกเลยผมซื้อกระบะขับแน่นอน ซื้อรถยกสูงขับนะ รถเก๋งนี่โหใช้ลำบากอ่ะ ผมมาเจอปั๊มนี้เซอร์ไพรส์มากเลยครับ ไม่ค่อยมีรถนะแล้วก็มีน้ำมันด้วย ปั๊มที่ลาวนี่ก็จะเป็นดีเซลกับเบนซินง่ายๆเลย ไม่แน่ใจว่าเป็น97หรือ95อะไรยังไงสักอย่างนะรู้สึกจะเป็นเบนซินล้วนด้วยนะครับไม่ใช่แก๊สโซฮอล์ตรงนี้ผงเราเหลือประมาณ เกินครึ่งถังมาหน่อยนึงแต่ก็ต้องเติมไว้ก่อนเอาชัวร์เขย่านะครับเอาแบบแน่นๆไปเลย 40,000 40,000 กีบแป๊บหนึ่งนะอันนี้เท่าไหร่ 20,000 30,000 40,000 อ้าวนี่ผ่าน เอาเป็นแบงค์นี้ได้ไหม แลกกัน โอเค แบงค์มันจะ ดูยากนิดนึงนะฮะตัวเลขเติมไปได้ 1.96 ลิตรนะครับ 40,000 กีบ ลิตรละ 20,360 กีบอันนี้เดี๋ยวผมเติมในถังสำรองอีก ก็น่าจะเกือบ3 ลิตรมันมีอยู่หน่อยหนึ่งด้วยมีอยู่นิดนึงนะครับ นี่ครับพี่เขาก็มาเติมไว้ เพราะว่าไม่มีอะไรแน่นอนครับเรื่องน้ำมันโอ้ยได้เยอะอยู่ 2.7 ลิตรไม่ต้องเต็มมากก็ได้ครับ โอเค 57,000 กีบในลาวนี่เราต้องระวังวัวด้วยนะครับ เพราะว่าวัวนี่เขาจะเดินปล่อยเดินข้ามถนนเลย จริงๆมีวัวแล้วก็มีแพะนะที่ผมเห็นจะเป็นวัวกับแพะเขาจะเลี้ยงตามข้างทางตามบ้านนี่แหละครับ แล้วก็หลายครั้งเขาจะปล่อยออกมา เดินซึ่งน้องๆก็จะเดินลงมาบนถนนด้วย ตอนนี้รู้สึกว่าโซ่จะหย่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว ต้องให้จานแบงค์
อ่า
service ในส่วนนี้ให้หน่อย
ถอดโซ่ออก
ครับ
เพราะว่าถ้าโซ่มันหย่อนมากเนี่ยเดี๋ยวมันมีโอกาสหลุดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถอดมันออกเลยมัน
มันจะไม่หลุด
จะไม่หลุดใช่
อ๋อโอเคไม่มีโซ่คือไม่หลุด
ไม่มี ใช่ถ้าไม่มีโซ่มันก็ไม่หลุดไงเออคิดง่ายๆไง
โอ อันนี้เป็นวิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้องถูกป่ะโอเคงั้นเดี๋ยวผมขึ้นรถตู้ไปเลยดีกว่า
เออ <laughs>
เดี๋ยวมาดูว่าโซ่มันหย่อนแค่ไหนนะเดี๋ยวดูคือจากที่ดูครับ ตอนนี้มันถึงข้างล่างแล้วครับโซ่ คือตอนนี้บิดเกียร์อะไรก็ห้อยหมดเลย
save ซะก่อนจะขึ้นเขาเนี่ย ต้องให้ firm
ครับเรียบร้อยครับ จานแบงค์ maintenance ตั้งโซ่ให้เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยไม่ได้เรียกว่าหย่อนนะพี่เนาะ
กระโปรงหมาครับ
กระโปรงหมา
มันคือกระโปรงหมาครับ
คือเรียกว่ายาน
มัน ยานมากคือลักษณะมันจะเป็นประมาณนี้ตอนตัดหาอ๋อ
อ่าฮะ
คือมันลากกับข้างล่างแล้ว
ใช่
แล้วก็มีโอกาสที่จะหลุด
จานแบงค์แนะนำว่าครั้งหน้าเปลี่ยนเป็นเขาเรียกอะไรนะโซ่ที่เป็น O-ring เหรอ
ที่มี O-ring ครับผมสำหรับคนที่ขี่รถแบบนี้แล้วต้องเดินทางยาวๆเกิน100กิโล
ที่มี O-ring อ่าฮะ
เกิน100กิโลนี่หมายถึงไม่ใช่ว่าวันหนึ่งขี่ไปทำงานไปกลับ100โลไม่ใช่
อ่าฮะ
หมายถึงว่าวันหนึ่งเนี่ยไปเที่ยวลากยาวสมมติว่ากรุงเทพเชียงใหม่อย่างเงี้ย
ลากยาว ครับ
มันยาวไปกลับเป็นพันโลกลับมานี่เปลี่ยนโซ่ชุดหนึ่ง
อ่า
เฮ้ยมันก็หลายตังค์อยู่นะ
อ่าฮะ
งั้นเปลี่ยนเป็น O-ring ชุดเดียว
อ่า
สามารถเที่ยวเชียงใหม่ได้3รอบเงี้ยไปกลับกรุงเทพเชียงใหม่ได้3รอบมันก็คุ้มกว่าไง
อ๋อ อ่า โอเคเดี๋ยวครั้งหน้าต้องจัดแล้ว ก็เรียบร้อยครับเดินทางต่อได้อย่างสบายใจ ขอบคุณครับจารย์แบงค์ โอ้สวยมาก ทิวเขาตรงนี้สวยมาก ฝนตกจนได้นะ เมื่อกี้ขี่ลุยฝนมาพักใหญ่เลย ตอนนี้คือ พิธีกรรม
ก็คือ
พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์
เอาไปเส้นนึงเนาะ
เดี๋ยวต้องแทงหนอนครับ
แล้วก็จะทำให้เราเข้าด่านกันไม่ทันคืนนี้นะครับโดนจับกันหมดที่ไหน
โอเค ขอบใจนะ
ถามอีกทีใช่น้าเปล่า
ใช่
เออ
ตอนนี้เราอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ บรรยากาศต้องบอกว่า โคตรดีอ่ะ
ไปเถอะไปเถอะใกล้คุกกันไปทุกทีละ
50 50ใกล้กันเลยใกล้กันเลย